สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า พ้อกันอีกคือเก่าเลยจ้าพี่น้อง พามาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่า มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆจ้า เมนูเร่งด่วน หิวข้าวจ้าพี่น้อง เลยสิเฮ็ดเมนูง่ายๆ มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดอั่นคั่วไข่ใส่ดอกหอมเด้อจ้าพี่น้อง ดอกหอมก็เก็บเอาในบ้านเฮานี่ล่ะจ้า น้าให้มากระถางหนึ่ง นี่แหละจ้าดอกหอม บ่แม่นต้นหอมเด้อจ้าพี่น้อง หาบางคนเพิ่นบ่รู้ สิหวานจ้ารสชาติ ผู้ใดบ่เคยกิน ไปคั่วใส่ไข่แฮ่งแซ่บจ้า ก็สิมาตัดดอกหอม ตัดดอกหอมกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง งามๆเด้อจ้าคือดอกไม้นี่แหละจ้า ใส่อั่นพวกอ่อมพวกอั่น คั่วแซ่บจ้าพี่น้อง เอาตัดดอกหอมกันเด้อจ้า หลังจากเราตัดดอกหอมมาแล้วจ้าพี่น้องเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆจ้า สิผสมกันกับอันต้นหอมนำจ้าพี่น้อง เพราะว่าดอกหอมบ่หลายกำลังสิแก่จ้า แต่ส่ำนี้ก็พอกินได้อยู่ หลังจากนั้นก็นำไข่มาตีจ้า มื้อนี้เราสิใช้ไข่สามหน่วยจ้า ตีไข่แล้วแล้วเราก็นำพริกกับหอมแดงมาตำจ้า แนะนำเด้อจ้าพี่น้องเวลาล้างหอมแดง แกะออกทุกกีบเด้อจ้า เพราะว่าข้างในมันสิมีเชื้อราจ้าบางกีบ ต่อไปเราก็เทไข่ใส่หม้อจ้าพี่น้อง ไข่ที่เราตีไว้ ตำด้วยพริกที่ตำจ้า พริกกับหอมแดง ตามด้วยน้ำล้างครกด้วยจ้า น้ำล้างครก ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาจักหน้อยจ้าพี่น้อง ชูรสจ้า ไผมักหวานก็ใส่น้ำตาลได้เด้อจ้า แต่ของรัฐบ่ใส่จ้าพี่น้อง ใส่ดอกหอม กับอันใบหอมลงไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง กับข้าวง่ายๆจ้ามื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้ว ลืมรสดีจ้าพี่น้อง รสดีรัดเบิดรัดก็เลยสิใส่คนอร์จ้า ใส่ส่ำนี้ล่ะจ้าครึ่งก้อน เติมน้ำอีกจักหน่อยจ้า นิดนึง เพราะว่าอันน้ำน้ำมันดอกหอมเฮาก็สิออกจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่เติมหลาย ขึ้นตั้งไฟเลยจ้าบัดนี้ ตั้งไฟแล้วเฮาก็คั่วไปนำเด้อจ้าพี่น้อง ไข่มันสิติดหม้อแต่ว่าจักหน่อยมันก็อันนี่จ้า มันมันถูกน้ำ ตอนแรกมันก็สิติดหม้ออยู่ นี่แหละจ้าเขาเจ้าเอิ้นคั่วไข่ง่ายๆ เมนูไข่ก็บ่ได้มีแต่ว่าเอามาทอดเอามาต้ม เอามาดัดแปลงได้หลายเมนูจ้า นี่แหละจ้า พอน้ำน้ำดอกหอมเริ่มออกแล้วจ้าพี่น้อง ไข่มันก็สิเซาติดหม้อ ไข่สุกดอกหอมสุกก็ซิมรสจ้า แค่นี้แหละ ซิมรสปิดไฟได้เลยจ้าพี่น้อง พอดีแล้วจ้าของรัฐ จัดจานกันจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง เมนูง่ายๆจ้า ไผคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวกับหยังก็ไปเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง ง่ายคัก มีไข่สองสามฟอง แล้วก็มีดอกหอมหรือต้นหอมจ้าพี่น้อง เฮ็ดได้เบิด หรือพี่น้องสิไปดัดแปลงคั่วใส่ผักนั่นผักนี่ก็ได้เด้อจ้า แซ่บคือกัน ปกติก็คั่วใส่ผักชีนำก็ได้จ้า ผักชีลาว แต่มื้อนี้รัฐมีดอกหอม รัฐก็เลยสิคั่วใส่คั่วใส่ดอกหอมจ้า รสชาติมันสิเพิ่มความหวานให้อ่า น้ำนัวจ้า เพราะว่าดอกหอมมันมีรสชาติหวาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวเลยเด้อจ้า พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์รัฐนำในเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า